ค่ะช่องแม่ออฟกกอกนะคะมาถึง นี่แล้วนะคะที่อยู่ของแมงทับพลูอันไหนคะลุงวาง หลังนี้เหรอคะ
นี่ที่ทำใหม่
ไม่บ้านแกพักนะอันนี้เหรอ
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้หลังนี้เนาะ
เออ ตรงนั้นแหละ
อันที่เทใหม่นี่ก็คือ
คือ
โรงครัวเนาะ
เออห้องห้องครัว
ห้องครัวนะคะนี่นะคะ
ไม่ทำปูออกไปไหนนะ
แมงทับพลูอยู่ร้านป้าซอค่ะ อยู่ร้านป้าซอยังกระต๊อบอีกเยอะแยะแล้วลุงวาง ลุงวางวันนี้ได้กี่คลิปแล้วจ๊ะ
โอ้ยยังไม่ได้สักคลิป
โอ้ยคุณแม่ก็ทำคลิปเดียวไม่รู้ได้หรือยัง
<laughs> ว่าใครมาลำว่าจะไปถ่ายแล้วยังไม่ได้ไป
เอาใครมาลำจ๊ะ
อืมก็ยังไม่รู้ไม่แน่ใจไง
เดี๋ยวไปดูกันขอก่อนค่ะอันนั้นคุณอะไรเขาอยู่ตรงนู้นน่ะ
อืมยังไม่รู้เหมือนกันเลย
เดี๋ยวไปหาชมก่อนค่ะ ไปหาล้อชมก่อนนะคะ กว้างอยู่นะคะนี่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 ทุกคน กว้างนะคะสถานที่ของคุณพอลลี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ได้มีแหนงหน่อไม้บ่แถวนี้นะ ตรงนี้ใครอยู่เนาะนี่ตากอะไรคะเนี่ย โสมบ่นี่
เอาแม่ผู้ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณชาย
ครับแม่ออฟมาเยี่ยม
โอ้นี่เหรอคะ
แม่ออฟมาหอดเฮียนหอดซานเลย
โอ้มาหาเลาะดูบ้านยูทูบเบอร์แล้วนี่แล้วค่ะวันนี้
ค่ะแม่ออมสวัสดี
<laughs> สวัสดีค่ะ
เออ
โอ้
อันนี้เพิ่งจะตื่นแม่ออฟ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันหนาวอากาศหนาวแล้วนี่
ใช่อากาศเย็นหนาวเลยนั่นเลย
อ๋อค่ะ โอ้เหมาะเหมาะนะคะอยู่ที่นี่ก็อากาศดีดี
ใช่ครับแม่ออฟ
ไม่ได้ไปหาขุดปูตามทุ่งนาเนาะ สักวันสามวันนี้ไปขุดปูป่น
เดี๋ยวจะไปอยู่แม่เพิ่งจะเคลียร์การเคลียร์งานให้มัน
อืม
ทุ่งนาของแม่ใช่ไหมคะ
นั่นลง
โอ้ของใครเขาก็ขุดได้อยู่ค่ะแถวนาเรานี่ <laughs> นาแม่ก็ไปขุดเลยนี่ตรงไอ้นี่นี่บ้านไร่นี่
เออ ครับเลยว่าจะไปขุดตรงน้ำแม่นั่นแหละ
เออใช่มันก็มีที่ให้ขุดเยอะแยะ
ง่ายหน่อย ไม่ได้กินผลปูนานแล้ว
ใช่ตั้งแต่เราไปเกี่ยวข้าวเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปเลาะดูก่อนค่ะว่าแถวนี้ โอ้ ได้จังกึมไปไหนคะนั่น โอ้พายหลงไปเลาะเล่น โอ้ย โอ้สวยจังเลยไม่เห็นได้มาเห็นนานแล้วได้นี่ เขาจัดสวนตรงนี้เนาะ โอ้โห ดอกไม้นานาชนิดเลย เออล้มแล้วค่ะเดี๋ยวปลูกขึ้นก่อน อันนี้เขาเรียกว่าไอ้ เฟื่องฟ้านะคะนี่ โอ้เฟื่องฟ้ามีหลายดอกมากค่ะสีส้มนะคะ อันนี้จะเป็นเอ่อ ทองอุไรนะคะสีเหลือง แล้วก็เฟื่องฟ้าสีขาวสีชมพูโอ้สวยมากเลยค่ะ Amazing เลยนะคะ ด้านข้างๆนี่ค่ะ สวยๆมากเลยค่ะ โอ้โห สวยมากเลย นี่ ไม่ได้มาเห็นนานแล้วนะคะ นี่ค่ะสีชมพูสดใส ไม่รู้เขาขายยังไงนะคะอันนี้เนาะ แต่มันอยู่ในถุงมันก็จะเหี่ยวเหี่ยวนิดนึงค่ะ โอ้โหอันนี้อันนี้นี่นี่นี่ ที่เราต้องการนี่นะคะทุกคน เอาไปตำใส่มะละกอค่ะอันนี้เขาเรียกว่ามะเขือเทศเออเล็กๆค่ะ ไม่รู้เขาเรียกมะเขือเทศอะไรเนาะทุกคน เดี๋ยวคุณแม่มองมาเห็นตั้งนานแล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ก่อน อันนี้น่าจะเป็นของป้าหวังแน่เลยค่ะ กินได้นะนี่โอ้โหค้างบวบค้างน้ำเต้านะคะ ว้าวนะคะทุกคนสวยจังเลย บวบก็ใหญ่ใหญ่ค่ะนี่ ป้าหวังอยู่ข้างในอยู่บ่ มาสัมภาษณ์หน่อยค่ะป้าหวัง อยากสัมภาษณ์เรื่องอันนี้แหละค่ะ น้ำเต้านี่เขาใช้ใส่น้ำหรือคะ
เอาไป ไม่เอาไป ทำกินนี่แหละ
อ๋อเขาเอาไปลวกเอาไปต้มเหรอคะ
ลูกใหญ่ต้มกันฟักทองนี่แหละ
อ๋อถ้ามันเป็นลูกแบบนี้นะคะป้าก็บอกว่าเอาไปปอกแล้วก็เอาไปปอกแล้วก็ฝานฝานเป็นชิ้นค่ะต้มแล้วก็ต้มจืดใส่อะไรก็ได้เหมือนฟักอะค่ะ โอ้ยสะอ่อนซ่อนค่ะ อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนบวบเล่าค่ะไงอีหลี วันนี้ก็มาเลาะเลาะแถวบ้าน YouTube เรานะคะ โอ้โหโอ้โหลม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 ทุกคน ลมขนาดนี้นะคะนี่ดูสิ ไอ้กิ่งยางค่ะ มาข้างหลังค่ะ
เบิ้งสิอันนี้
เพราะว่าหนูเห็นมาดันคอยมาเลยเห็นมันงามค่ะ
ก็มันอยู่สิมันมาคอยมาทางไหน
เฮ้ยค่ะมาสั่งข้าวปลาซอค่ะ
เบิ้งสิอันนั้นสิให้เจ้าเอาอัน เมื่อหนึ่งเด้อหน่วยอ่อนๆนะแสบเด้อ
โอ้นึ่งก็ได้เหรอคะ เฮ้ย
เออก็สิให้เจ้าเมื่อหนึ่ง
คือสุดยอดแท้
อีน่ะอีน่ะอันนี้นะ เอาก็เอาไปล้างน้ำอันล้างไข่ออกแล้วก็ปาดแล้วก็ปาดเป็นแว่นๆแล้วก็นึ่ง
โอ้ จ้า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  ค่ะ
กินเบิดเปลือกอันนี้หน่วยเท่านี้นั่นอันนี้มันยัง
เอากินได้ทั้งเปลือกนะคะอันเล็กๆนี่โอ้
ทั้งเปลือกมันอ่อนๆค่อยนึ่งหลายรอบแซ่บๆนี่
นี่นะคะป้าหวังตัดปุ๊ดแล้ว
อันนี้นั่นอันนี้นะมันแก่มันแก่ไว้เมื่อบานมากแล้วมันแก่ก็เลยต้องเอาไว้ทำแนว
โอ้โห นี่แหละค่ะหนูหนูถึงถามว่าถ้าถ้าเราเอาใส่น้ำได้ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันจะลองดูอยู่เออเพราะว่ามัน
เนาะ ถ้าถ้ามันใส่น้ำได้นี่โอ้สวยนะคะแล้วก็สารที่ครอบ
เนาะน่าจะ น่าจะได้อยู่เนาะเพราะว่ามันแข็งมาก
อืมใช่ค่ะ แล้วเราให้มันแห้งแล้วเราก็เอาเม็ดข้างในมันออก่มา
แมนให้มันแก จนจน
ใช่ค่ะ
จนจนเหลืองจน
โอ้อันนี้ก็บวบเนาะค่ะเนาะใหญ่แท้
นั้นพุ่น แมนอันนี้ก็ขั้นเมื่อบานแล้วเรามาเราแก่เบ
โอิ้ค่ะป้ากลับบ้านนะคะ
ด อันนี้นั่นเด้อ
จ้า
ตัดแล้วก็ล้างล้างแล้วก็หั่นทั้งเบิดทั้งในหั่นหั่น
อ๋อฝานเนาะค่ะแล้วก็ทำเป็นชิ้นๆโอ
หั่นเออ เอาไปเอาไปนึ่งแล้วกินเบิดโลด้
ค่ะแม่ก็เห็นแล้วก็
นึ่งหลายรอบแล้วแซ่บแซ่บเออ
โอ้ยนะคะขอบคุณค่ะป้าหวังขอบคุณนะคะ
น้องก่อน มากหนำมากน้ำเต้าเนาะได้ปะเท่าเอิญเนาะ
หมักน้ำหมักน้ำเต้าบ้านเราเรียกหมักน้ำเต้าค่ะ
แมน บ่น้ำเต้าอันนึงปัดอ้วนๆล่ะ
ใช้อ้วนๆแล้วเราก็ใส่น้ำอีกชนิดหนึ่งนะคะน่ารัก
พอนี่ยาว แมนอันนี้อันนี้ก็จังหวะที่จงไว้ว่า
นี่ขนาดอันนี้ก็หนีป้าหวังนะคะตรงเลงอยู่นี่ <laughs> เอาไว้ทำพันธุ์
อันนี้ก็เสียไว้เถือมันแก่ก็เอาไว้เอาในมันออกเนาะคือเฮาเห็ด
ใช่ค่ะ อันนี้นะป้าหวังไม่ได้ตั้งใจปลูกใช่ไหมคะทิ้งไว้หรือว่ายังไงคะ
เออมันมีเม็ดเขาให้ตัวเองก็อ้าวเนาะเม็ดหมักน้ำกับเม็ดหมักบวบทิมปืดตรงนี้อันนี้นะทิมปืดตรงนี้
อ๋อ โอ้ค่ะ
ปืดขึ้นมาเออเอาสะดอก
โอ้โห นะคะ ไม่ได้ตั้งใจค่ะ มันเกิดให้ป้าหวังนะคะ
แมน ปืดขึ้นมาแหละคือมันมีเม็ดอยู่ปืดขึ้นมาแหละก็โอ้ยนอนปืดขึ้นมา ก็เลยโหดเหลืองของเหลือง
อ๋อแกก็เลยรดน้ำเอาก็ได้กิน่เลยนะคะ
ใช
นี่แหละค่ะเป็นประโยชน์มากเลยนะคะ
จังหวะเอาคืองามเออ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยดอกใส่จังบอกง่ายๆ
ใช่ค่ะ ดูแถวนี้ก็ปุ๋ยเยอะอยู่แล้วเนาะค่ะ <laughs>
แมนอันเศษเศษอาหารเศษอะไรนะจะมาเทใส่แมนเอาแต่แบบนี้ไหน
ใช่ค่ะ เปลือกไข่เปลือกอะไรเนาะเอ้ย ใช่ค่ะ เปลือกไข่ก็เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณป้าหวังมากเลยนะคะ
เปลือกเปลือกแตงโมเปลือกอะไรที่เรากินนั่นแหละเอามาใส่ตลอด
โอ้ค่ะ
เปลือกแตงธรรมดาเปลือกอย่างกระยาบอกง่ายๆคอยเอาขี้เหงื่อน่ะคอยสิคอยสิบ่เป็นคอยสิบ่เป็นขยะเนาะคอยสิบ่ใส่ถุงที่คอยสิ
สุดยอดสุดยอด ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
ทิมปึกเสนีโหลด
ค่ะ เป็นเปลือกที่สดๆป้าหวังก็ถือว่ามาใส่ตรงนี้เลยนะคะเป็นปุ๋ยต่ออีกทอด
โหดน้ำ แมนเปลือกแตงโมเรากินเราอะไรนี่แหละเอ่
ใช
อ
ค่ะ โห สุดยอดเลยค่ะป้าหวัง
ก็เลย จังหวะหมูมาถามมีขยะไหมไม่มีเพราะว่าเออ
นี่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 อันนี้แกก็จะน่าจะเตรียมทำอีกแล้วนะนี่ป้าหวัง
แม่นี่นะอันนี้ก็กินแล้วก็เอามาไว้นี่แล้วตากแดดอันนี้นะแตงไทย
อันนี้เป็นแตงไทยใช่ไหมคะป้าหวัง โอเค
แตงไทยกับแคนตาลูป
จ้า
ตัวเองก็เออเผื่อมันแห้งแล้วจะหวานต่อ <laughs> ลองเบิ้ง
อ๋อใช่ค่ะจะได้กินของป้าหวังอีกแล้วนะคะนี่ขอบคุณนะคะป้าหวังขอบคุณค่ะ
แมนเพราะว่า เฮาละว่าเอ้าดินคือจังดินอันนี้ก็คือ
เนาะดูดูถ้าจะไม่งามแต่แล้วสวยมากเป็นดินลูกรังเนาะ
นั่นแหละดินแดงดินอันนี้ เป็นดินลูกลังก็ยังว่ากันยังงาม
ใช่ค่ะ นี่ค่ะเท้าวันจะตรงนี้นะคะ
นี่น่ะ เปลือกแตงโมเปลือกอะไร
ใหญ่มาก นี่นะคะ
เปลือกอะไรเราก็ทิ้งหมดเปลือกเศษเศษนั่นแหละมิแต่ทิ้งเสนีเออ
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
คือไม่ได้เป็นขยะได้อันนี้นะมีแต่เน่าเน่าเน่าลงไป
ใช่ค่ะ มันย่อยสลายลงไปเลยนะคะนี่นะคะ
แมนเพราะว่าเป็นดินย่อยสลายก็เลย
นี่นะคะ ช่องแม่ออฟกกอกต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ
<laughs>
ขอบคุณป้าหวังนะคะที่ให้ความรู้
ล้างแล้วปาดฝาดหนึ่งโลดกินกับแจวกินกับปน
จ้าขอบคุณค่ะ ช่วยดูคลิปนี้ให้ด้วยนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ก็นึ่งหลายรอบแซ่บยังอ่อนอยู่ซ้ำนี้นะ